เทพไทยเลย
หัวลงตรงห้าในหาวน
อ่าอะไรอีก
ด้วยลวดไม้
อ่า
อันสมาธิ
เออ
ไอที่รับสงบ
อ่า
ไอที่ลบไฟผ่า
เออ
ตลาดไอไอ
เออเอาเก่งๆอะไรอีกอะไรอีก อะไรอีกเนี่ย อะไรอีก อืมอะไรอีกนะ
รถไฟอยู่ในฟาร์มฟาร์ม E I E I O
อ่า อ่า
ทีวัวทีวัวทีแมวแมวแมว
อ่า
E I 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 O
อ่า เอออะไรอีก
รถไฟอยู่ในฟาร์ม E I E I O
เอออะไรอีก
รถแทรกเตอร์อยู่ในฟาร์มฟาร์ม E I E I O
อืม
ทีละวัวทีละวัวทีละวัว รถไฟเที่ยวในฟาร์ม
อืม
E I E I O
อ่าอะไรอีกอะไรอีก
รถไฟเที่ยวในฟาร์ม E I E I O
อืม
รถไฟ
เพลงอะไรอีกเพลงอะไรอีก
ในฟาร์ม E I E I O
เพลงอะไรอีกนะ
รถไฟเที่ยวในฟาร์ม E I E I O กินข้าวก่อน
ครับ